วัดต้นเกวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จัดงานแถลงข่าวโครงการอนุรักษ์สืบสานตำนานยี่เป่งชุมชนคุณธรรมวัดต้นเกวนอำเภอหางดงโดยได้รับเกียรติจากท่านธีรวัฒน์สุจริตกุลที่ปรึกษากองราชเลขานุการในพระองค์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน การจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้เข้าใจในอัตลักษณ์คุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นยกระดับรายได้พัฒนาการค้าการท่องเที่ยวและการบริการของจังหวัดรวมถึงส่งเสริมรายได้แก่ชุมชนโดยใช้มิติทางวัฒนธรรม ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่ชุมชนคุณธรรมวัดต้นเกวนอำเภอหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นมนิวัฒน์ไกรฤกษ์รายงาน จังหวัดลำพูนเปิดงานเทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมลำพูนรื่นเริงแสงศิลป์ริมฝั่งแม่น้ำกวงครั้งที่ 2 ณ บริเวณประตูท่านางอำเภอเมืองลำพูน โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมงานและร่วมชมความงดงามของแสงสีเสียงที่ได้จัดแสดงและออกแบบอย่างสวยงามตระการตา ซึ่งงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น โดยภายในงานมีการแสดงแสงสีเสียงรื่นเริงแสงศิลป์ประสบการณ์ดิจิทัลกับเรื่องราวผู้คนในลำพูนชมความสวยงามของระบบนิเวศริมน้ำและความสวยงามของป่ากลางเมืองยามค่ำคืนบริเวณริมฝั่งน้ำกวงตั้งแต่ประตูท่านางถึงสะพานท่าสิงขวมุง ชมการลอยกระทงสายซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามและสืบทอดมาอย่างยาวนานนอกจากนี้ยังเดินช็อปชิมชมเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มในตลาดนัดชุมชนตลาดนัดท้องถิ่นจากชนเผ่าต่างๆในพื้นที่จังหวัดลำพูนซึ่งนำสุดยอดสินค้าโอท็อปทั้งผ้าฝ้ายผ้ายกดอกและผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกอย่างจุใจ กิตยศพิงคสันรายงาน พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พร้อมกับพลตำรวจตรีสุรพลเปรมบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และคณะ เดินทางเข้าพบนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเพื่อหารือข้อราชการที่สำคัญที่บริเวณศาลากลางจังหวัดนนทบุรีจากนั้นผู้บัญชาการภาค 1เป็นประธานการประชุมตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติราชการโดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในเวลาต่อมาพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และคณะเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมตามโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดปักกลดของสภ.ชัยพฤกษ์ที่หมู่ที่ 9 ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โดยได้ให้แนวทางการปฏิบัติงาน และพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ พร้อมร่วมรับประทานอาหารร่วมกับชาวบ้านในชุมชน โดยมีพันตำรวจเอกสถิตพรบุญยรัตพันธ์ผู้กำกับสภ.ชัยพฤกษ์และข้าราชการตำรวจที่ปรึกษากตตร.นนทบุรี และคณะกตตร.ในพื้นที่พร้อมผู้นำชุมชนและประชาชนให้การต้อนรับ นอกจากนี้ยังเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมตามโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดปักกลดของสภ.บางใหญ่ ชุมชนบ้านคลองใหญ่จับหมู่ที่ 12 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี พร้อมกับพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆ ชัยธนลบ เหลียวตระกูล รายงาน กลุ่มประชาชนปกป้องสถาบัน สวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงพลังปกป้องสถาบัน และแสดงจุดยืนอยู่เคียงข้างสถาบัน เดินทางมารวมตัวกันอย่างหนาแน่นบริเวณถนนทั้งสี่ทิศของวงเวียนอนุสาวรีย์พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ซึ่งแต่ละเส้นทางรวมตัวกันยาวกว่า 1 กิโลเมตร โดยใช้ธงชาติธงตาสัญลักษณ์ พระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งเป็นงานแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นำโดยนายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และกลุ่มนักธุรกิจชาวจังหวัดบุรีรัมย์ โดยภายในงานมีการแถลงการความสัมพันธ์ระหว่างคนบุรีรัมย์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ครั้งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาสถาปนาหรือก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ทำให้ชาวบุรีรัมย์สำนึกเสมอว่าชาวบุรีรัมย์เป็นลูกหลานรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี พร้อมร่วมกันกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณจะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และกล่าวคำว่าทรงพระเจริญดังกึกก้อง โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสลายตัวกันไป วาทิตแสนทุปี รายงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบบ่อนการพนันหลังจากศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองสระแก้วได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันในบ่อนซึ่งใช้ชื่อว่าบ่อนยายปุกตะแกละบริเวณซอยหลังที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้ว โดยนายณัฐพงษ์สุขวิสิทธิ์นายอำเภอเมืองสระแก้วสั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเมืองสระแก้วชุดสิ่งพิทักษ์เมืองสระแก้วออกตรวจสอบตามข้อร้องเรียน จากการตรวจสอบพบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันในบ้านหลังดังกล่าวจริงโดยภายในบ้านพบนักพนันกำลังนั่งเล่นพนันไพ่รัมมี่ไพ่ป๊อกเด้งหรือตีไก่จึงได้แสดงตนเพื่อจับกลุ่มทำให้นักพนันบางส่วนได้วิ่งหลบหนีกันโอลหม่าน โดยสามารถจับกลุ่มนักพนันได้ 18 คนพร้อมกับของกลางเป็นไพ่ตะกร้าใส่เงินชิปและเงินสดจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน